ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะดีไซ
สวัสดีค่ะ
น์ โอ้โหนี่นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ดีไซน์กำลังทำอะไรคะเนี่ย
จัดกระเป๋า
จัดกระเป๋าโอ้โหมีตัวหนึ่งมาแอบนอนอยู่ด้วยนะ ดีไซน์จะจัดกระเป๋าไว้ไหนคะ
ไปที่สันกำแพงอำเภอสันกำ
ไปเที่ยวใช่ไหมคะ ไปเที่ยวกับพี่เกลลี่ใช่ไหมคะ เรานัดพี่เกลลี่ไปเที่ยวนะทุกคนมา เดี๋ยววันนี้ดีไซน์ก็จะมาจัดกระเป๋าเตรียมตัวไปเที่ยวนะคะ ทุกคนมาดูซิเอาอะไรไปบ้างเอ่ย โอ้โห ฝั่งนี้เป็นของดีไซน์อ่ะไหนดูซิครบหรือยัง อันนี้เตรียมมาคร่าวๆเนาะ ไหนดูซิมีชุดอะไรบ้างเอ่ย
ชุดว่ายน้ำ
โอ้โห ชุดว่ายน้ำ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมต้องมีชุดว่ายน้ำไปด้วยอะ
เพราะว่าที่พักมีสระว่ายน้ำ
อ๋อ จะไปเล่นน้ำด้วยใช่ไหม มีสระว่ายน้ำ โอเค อ่ะมีอะไรอีก
มี
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้
กางเกงขาสั้น กับเสื้อยืดแขนสั้นใช่ไหมคะ เพราะว่าอากาศร้อนเนาะ อันนี้ก็ โอ้โห Care Bear แขนสั้นเหมือนกันใช่ไหม สองชุด อันนี้คะ
ชุดสำรอง
อ๋อ ขาสั้นแขนสั้นเหมือนกัน
ชุดนอน
ชุดนอน ว้าว โอเค ครบยังของหนูอ่ะ
ครบแล้ว
โอเค ฝั่งนี้อะคะ ฝั่งนี้อะไรอะ
ฝั่งนี้ของแม่
อ๋อ ฝั่งนี้ของคุณแม่กุ้งนะ เราใส่กระเป๋าไปด้วยกันใช่ไหมอ่าไหนดูของแม่ซิดูอีกทีนึงของแม่ครบหรือยังมีชุดอะไรบ้างเนี่ย
มีกางเกง กางเกงแล้วก็กางเกง
อันนี้ อันนี้ชุดว่ายน้ำ อันนี้อะไรกางเกงขายาว อันนี้ชุดไปใส่นอน ชุดใส่กลับ โอเค ครบแล้ว ขาดอะไรอีกคิดก่อนคิดก่อน นี่ไง ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้จะไปด้วย
เอาใส่กระเป๋า
อันนี้เป็นของใช้นะ เป็นครีม เป็นแปรงสีฟัน ยาสีฟัน เป็นของใช้เนาะพี่คิดก่อนครบยังคะลูก
ของใช้ส่วน
ของใช้หนูมาครบยังคะ ครีมยางมัดผมอะไรไปแล้วเหรอ อ่ะโอเค พับเลยค่ะ พับใส่กระเป๋าเลย ใส่เรียงกันเป็นชุดเป็นชุด อ่ะเดี๋ยวตอนใช้จะได้ใช้ง่ายเนาะยังโงอยากไปไหมคะ โงมาอยู่กับแม่กัน โอ้โห นี่ชุดนอนลายน้องวัวนะ โอเค อ่ะพับใส่กระเป๋าเลย ขายาวเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
จะมาใส่คู่กับพี่
อืม เพราะว่าตอนกลางคืนเราจะมีแบบว่าปาร์ตี้อะไรกันอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวไปอีกอย่างหนึ่งเผื่อยุงกัดเนาะใส่ขายาว ยุงจะได้ไม่กัด อ่ะ ดังโงะสงสัยนะทุกคน ดังโงะเฝ้าบ้านนะ รู้ไหม <laughs> ดังโงะจะไปด้วยเหรอ ดังโงะจะไปด้วยเหรอลูก ดังโงะต้องเฝ้าบ้านอยู่กับพี่สายไหมนะ
ตัวนี้ไงพี่ชายใหม่
อืม อ่ะพี่ดีไซน์พับเลยค่ะ ดังโงบอกว่าไม่ไปก็ได้เฝ้าบ้านก็ได้
น้ำพุร้อนที่ไหนเคยไปแช่ ใช่ไหมเรา
เคยสิ ดีไซน์ดูดังโง่มอง อ่ะหนูพับไปเลยดังโง่น่าจะสงสัยอ่ะจะไปไหนกันเนี่ยแล้วไปนานไหมทิ้งโง่ไว้บ้านอีกแล้วไม่เอาโง่ไปด้วยเหรอ ทำไมไม่เอาโง่ไปด้วยอะครั้งเนี้ย ตอนนั้นยังเอาโง่ไปบ้านด้วยเลยไปบ้านยาย โง่อ้วนมากนะทุกคนดูโง่จี้ โอ้โหพี่ดีชายเอาโง่ไปด้วยไหมอ่ะอ้าวอะไรติดตาโง่ลูกอาหารเหรอ
ไม่รู้
<laughs> พี่ดีชายเอาโง่ไปด้วยไหม
ได้หรือเปล่าถามแม่จ๋าก่อน
<laughs> โง่ไปไม่ได้นะทุกคน ดังโง่รอไปบ้านยายเนาะ
กับสายไหม
ใช่อันนี้ดังโง่ไปไม่ได้ อ่านี่แม่เกดทักมาถามแล้วว่าเราออกบ้านหรือยังนะทุกคนปะเดี๋ยวเราก็จะออกบ้านแล้วนะทุกคนเรานัดไปเจอกับพี่เกลลี่ที่น้ำพุร้อนเนาะเราจะไปแช่ออนเซ็นกัน โอ้โหไปเดี๋ยวแม่สำรวจอีกทีนึงว่ายังขาดอะไรบ้างเนาะไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนฝากติดตามคลิปเราไปเที่ยวได้เลยนะในคลิปต่อๆไปเนาะไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะดังโง่บ๊ายบาย